น้ำท่วมมักมาพร้อมกับกลุ่มโรคภัยที่ต้องระวัง ได้แก่ โรคไข้หวัดใหญ่ โรคปอดบวม โรคติดต่อทางอาหารและน้ำ เช่น โรคอาหารเป็นพิษ โรคอุจจาระร่วง โรคไข้ฉี่หนู โรคตาแดง โรคไข้เลือดออก ภัยจากแมลงสัตว์มีพิษกัดต่อย ไฟดูด และการจมน้ำ 5 วิธีรับมือโรคภัยที่มากับน้ำท่วม ได้แก่ 1. ไม่ทิ้งขยะทุกชนิด ไม่ขับถ่ายของเสียลงน้ำท่วมขัง ควรทิ้งลงในถุงพลาสติก มัดปากถุงให้แน่น แล้วเก็บไว้ในที่แห้ง 2. ไม่ปล่อยให้เด็กเล็กลงเล่นน้ำตามลำพัง เพื่อป้องกันการจมน้ำและเชื้อโรคจากน้ำที่มีสิ่งสกปรกทำให้เจ็บป่วยได้ 3. ล้างหน้าและดวงตาให้สะอาด หากน้ำท่วมขังกระเด็นเข้าตา หรือมีฝุ่นละอองเข้าตา ป้องกันโรคตาแดงได้ 4. รับประทานอาหารที่ปรุงสุก ร้อน สะอาด เพื่อป้องกันโรคอาหารเป็นพิษ และโรคอุจจาระร่วง 5. ใส่รองเท้าบูททุกครั้งเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วม และรีบทำความสะอาดร่างกายด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้งทันที หลังต้องเดินลุยน้ำ